นาฬิกา Casio G-Shock รุ่น จี ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock นะครับ ได้ทำลายสถิติเป็นนาฬิกา G-Shock ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกไปแล้วในปีนี้ด้วยราคาที่คิดเป็นเงินไทยถึง สิบสี่ ล้านบาทต่อหนึ่งเรือน โอ้โห คุณผู้ชมสุดยอดนะฮะ คือต้องบอกว่าในเนื้อข่าวนี้เขาเขียนว่า ไม่บ่อย ที่การประมูลนาฬิการะดับโลกนะครับ จะมียี่ห้อ G-Shock เข้าไปประมูลนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ Patek Philippe นะ Audemars Piguet นะ มองอะไร เอ็ม เอฟ อะไรเนี่ยยี่ห้อแพงๆเนาะที่เขายืมเพื่อนมาใส่กันนะฮะ ก็ รอบนี้เป็นการประมูลที่แปลกมากเพราะว่า G-Shock เขาได้ออกแบบนาฬิการุ่น Limited ครบรอบ สี่สิบ ปี ปีนี้เป็นปีครบรอบ สี่สิบ ปีเนาะของ G-Shock นะครับรุ่นนี้คือรุ่นพิเศษครับชื่อรุ่น จี ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปประมูลในในในมหกรรมนาฬิกา Philip นะฮะเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ถามว่า G-Shock ตัวนี้แพงที่สุดหรือเปล่าสมัยก่อนอ่าผมเล่าให้ฟังผมเคยทำพวกเล่นสะสม G-Shock มาก่อนสมัยก่อนแพงที่สุดของ G-Shock เนี่ยคือตัวมุรากามิตัวที่เป็นกบพันนะฮะกบพันเนี่ยมุรากามิเคยราคาสูงสุดขึ้นไปสูงสุดคือ เก้า ล้านเยนผมเคยเห็นราคาประมูลสูงสุดนะครับ ในบ้านเราเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง ห้าแสน บาท นั่นก็ถือว่าแพงแล้ว หลังจากนั้นถัดมาครับเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว G-Shock เขาออกมาเป็น Dream Project ออกมาเป็นรุ่นพิเศษเพื่อฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีของ G-Shock เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะ ออกรุ่น จี ดี ห้าพันเก้า เจ อาร์ เป็นนาฬิกาทรงคลาสสิกของ G-Shock รุ่นทรงสี่เหลี่ยมๆตัวนี้ใช่ไหมฮะแล้วทำจากทอง สิบแปด เค ทั้งตัวนี่นะฮะ ทอง สิบแปด เค คือทองที่เอามาทำเครื่องประดับเนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้ทอง ยี่สิบสี่ เค หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเนื้อมันจะนิ่มมันจะไม่สามารถเป็นคงรูปทรงอยู่ได้มันจะบิดจะเบี้ยวเพราะฉะนั้นทองที่ใช้ทำ สิบแปด เค เนี่ยจะเป็นทองที่มีเนื้อแข็งนะฮะมันจะมีเนื้อทองอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปผสมเงินผสมนิกเกิลผสมอะไรก็ว่ากันไปเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตอนสมัยนั้นน่ะเมื่อครบรอบ สามสิบห้า ปีเมื่อ ห้า ปีที่แล้วทำ จี ดี ห้าพันเก้า เจ อาร์ ตัวนี้ออกมานะครับ สามสิบห้า เรือน จำนวนทั้งหมด สามสิบห้า เรือนครบรอบ สามสิบห้า ปีจำหน่ายในราคา เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ต่อเรือนครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ตอนนั้นก็ถือว่าเป็น G-Shock ที่แพงที่สุดแล้วนะฮะขายหมดในพริบตา มาปีนี้ครบรอบ สี่สิบ ปีจริงๆมี Limited Edition ออกมาตลอดทั้งปีช่วงปลายปีแบบนี้เลยดัน Dream Project Number ทู ออกมาครับเป็น G-Shock รุ่น จี ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่นะฮะ แล้วตัวนี้มาแบบไม่มีจำนวน limited แล้วแทนที่จะเป็น สี่สิบ เรือนใช่ไหมครับมาเรือนเดียวเลยเป็นทอง สิบแปด เค เหมือนกันให้คุณผู้ชมดูภาพ close up ใกล้ๆ จี ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตัวที่เป็นทอง สิบแปด เค ตัวนี้นะครับมีการออกแบบตัว body หรือตัวเรือนใหม่นะครับให้มันมีความซับซ้อนเนี่ยมันจะมีเป็นก้านๆค้ำไปค้ำมานะแล้วมันจะมีกรอบหนาๆเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหนาถึง สิบสี่ มิลเลยนะอ่าโอ้โหคือหนามากๆนะครับแล้วตัวทอง สิบแปด เค ที่ใช้ใน จี ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักมากกว่าทองที่อยู่ในรุ่น จี ดี ห้าพัน เมื่อ ห้า ปีที่แล้วถึง หกสิบ กรัมนะครับใช้ทองเยอะมากนะครับน้ำหนักเยอะเลย สามร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับความหนา สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ออกแบบด้วยประณีตและลงตัวมากๆสวยงามมากๆไปประมูลในงานนาฬิกาฟิลิปนะครับ ที่ฝรั่งเศสมั้งผมจำไม่ได้นะครับไม่ชัวร์นะครับประมูลไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาจบที่เท่าไหร่รู้ไหมครับจบที่ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ แล้วต้องบวกค่าธรรมเนียมการประมูลอีกเบ็ดเสร็จนาฬิกาเรือนนั้นต้องจ่ายเงินทั้งหมดคนที่ได้ไปต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่แสน ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยออกมา สิบสี่ ล้านบาท ตัวนี้จะเป็นสถิติจารึกไว้เลยอีกหน่อยคือใครมาถามคุณน่ะ G-Shock ที่แพงที่สุดในโลกตัวนี้เลย สิบสี่ ล้านบาทไทยโอ้โหสุดยอดนะแล้วมีเรือนเดียวในโลกนะฮะใครได้ไปไม่รู้ไม่ได้บอกชื่อนะฮะถ้าบอกนี่จะตามไปปีนบ้านซะหน่อย <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าพี่เอ๋เพื่อนผมเจ้าพ่อ G-Shock เมืองไทยนี่ถ้าพี่เอ๋ประมูลได้นี่นะผมเชื่อได้เลยพี่เอ๋จนแน่นอน <laughs> สิบสี่ ล้านหมดตัวแน่โอ้นะฮะใช้เงินเยอะมาก
ล้ำหน้าโชว์